สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ ดวงนะคะสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคนวันจันทร์นะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ใบแรกนะคะ คุณได้เดท ไฮพิเทสนะคะ เดท ไฮพิเทสนะคะ เดอะสตาร์ การเงินเด่นนะ แปดเหรียญ The World นะคะ อ่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ หกดาบ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ปัญหาเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ ลาออกจากงานเปลี่ยนงานนะคะ เลิกลาจบจากสถานการณ์หนึ่งนะคะ ไปอีกสถานการณ์หนึ่ง บางคนมีเหตุแห่งการเจ็บป่วย บางคนอาจจะมีอุบัติเหตุ หรือเจอเรื่องไม่สบายใจ หรืออาจจะตกงานนะคะ เปลี่ยนงานอย่างกระทันหันนะคะ หรือจะเอ่อมีข่าวข่าวเกี่ยวกับคนใกล้ตัวที่เจ็บป่วย หรือนะคะ มีการเอ่อเสียชีวิตนะคะ เกิดขึ้น ซึ่งมันอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเยียวยานะคะ คุณอาจจะกำลังเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ ทีเนี้ยตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังจะเจอนะคะ ในเรื่องงาน คุณเองเนี่ยอาจจะเจองานที่คุณชอบที่คุณถูกใจ เอ่ออาจจะเป็นงานที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะทำมาก่อนนะคะ หรือจะมีคนแนะนำแนวทางให้ คุณเป็นคนมีเซนส์นะ หรืออาจจะเพิ่งค้นพบ เอ่อ เซนส์ของคุณ บางคนอาจจะเริ่มต้นในการเป็นหมอดู หรือบางคนเกี่ยวจะเริ่มต้นเกี่ยวกับความสวยความงาม เครื่องสำอางนะคะ หรือเซลล์ขายของนะคะ หรือจะทำเกี่ยวกับออนไลน์เครื่องประดับนะคะ คุณจะค้นพบความสามารถของตัวเองอ่ะ ซึ่งอาจจะเป็นงานเสริมก่อน และงานเสริมเนี้ยจะนำรายได้เข้ามาให้คุณนะคะ คุณจะเจอเงินไม่ได้เจอเพราะว่าเดินไปเจอนะ แต่จะเจอแหล่งของการทำเงินรายได้มากขึ้นนะคะ บางคนเปลี่ยนงานใหม่ก็จะได้เงินมากขึ้น บางคนรายได้เสริมนะคะ ทำให้คุณมีเงินมากขึ้น ทำเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ออนไลน์นะคะ นักร้อง นักแสดงนะคะ เครื่องสำอาง เสื้อผ้า การออกแบบต่างๆ ถือว่าดีนะคะ การเงินถือว่าที่ผ่านมาถ้าคุณติดขัด ถือว่าดีขึ้นในเดือนนี้ดีขึ้นมากๆนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเองมีรายได้ใหม่ๆ หรือฟื้นฟูนะคะ หรือสถานการณ์การเงินที่เคยเอ่อทุกข์นะคะ ผ่านไปแล้ว กำลังเริ่มต้นใหม่นะคะ ความรัก กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาสำหรับคนโสด กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา การเรียนรู้ซึ่งกันและกันการเข้าใจกันมากขึ้น คนที่มีครอบครัวเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย กำลังช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างอนาคต บางคนทำธุรกิจร่วมกัน บางคนร่วมลงทุนอะไรร่วมกัน หรือตอนนี้ค่ะ อยู่ อยู่ในการต่างคนต่างเริ่มวางแผนนะคะ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกัน ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ในช่วงของการแบบ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อที่จะเป็นจุดที่จะทำให้ความรักอะค่ะ เอ่อมันมั่นคงในอนาคต แล้วก็ชีวิตครอบครัวมั่นคงนะคะ วางแผนกันแบบนั้น ทีนี้คนโสดอ่ะ คุณเองอาจจะไม่ค่อย ได้มองใคร ไม่ค่อยได้เจอใคร เพราะคุณบ้างาน ขยันทำงาน ขยันหาเงินนะคะ แต่คุณจะเจอคนที่ขยันเหมือนคุณ แล้วคุณก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย เราอยากให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้น ความดันนะคะ แล้วก็อาการของการปวดหัวปวดตัวนะคะ บางคนใช้สายตาเยอะนะคะ เอ่อ พักผ่อนน้อยนะคะ อาจจะอ่อนเพลีย อาจจะมีอาการของ เอ่อ ป่วยนะคะ บาง บางคนเนี่ยป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะ ลองไปเช็คสุขภาพดู ทีนี้สรุปเดือน เอ่อ เดือนตุลานี้ทั้งเดือนนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไป เอ่อ ต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยว เหมือนคุณจะได้พักร้อน เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานดีนะคะ เงินดี ความรักก็กำลังจะดีนะคะ ถือว่าทุกอย่างโอเคหมดเลย อะไรที่หยุดชะงักไป ถือว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการรีสตาร์ทนะคะ รีสตาร์ทชีวิตนะคะ กำลัง เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นผ่านมรสุมมาแล้วนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าไปข้างหน้า เอ่อ เพื่อสู่ความมั่นคงในอนาคตนะคะ ถือว่าดีนะคะ ให้คะแนนของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ มีความสุขนะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวทักได้นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดสมัครสมาชิกมี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์ หรือใครจะกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย